ถนนหน้าโรงพยาบาลทะลักนะ รถติดเนี่ยแต่ก่อนไม่มีรถนะขวามือเป็นกรบเนี่ยทะลัก ที่ผมเรียนอยู่นะ ฝั่งกันดารกว่านี้เลยถนนเลนหนึ่งสองเลนรถก็ไม่เยอะขนาดนี้นี่มีแม่ค้าครับมาเต็มเลยขายของ นี่ผมจอดรถ รถไหลครับน้ำเนี่ย อันนี้ขึ้นบ้านน้ำเย็นกับเขาพระวิหารได้เลย ฝนตก สองสามมือ น้ำขังไว้มันน้ำหล่นห้วยพอกเหรอนี่ รถก็แปะติดว่าจอดรถเต็มข้อผ่านครับ จอดรถว่ารุ่นเหนือรุ่นใต้ ขี่รถก็สักครับกันเนี่ยไหม ค่อยๆไป ช้างบอกสัง น้อยมาสิมีเงี้ยนคนมีสางอยู่สายมือสางรับซื้อข้าวโพด ปลาถิ่นเนี่ย ตอนมันมีเงี้ยนคนเลย เป็นทงหน้าครับที่นี่ ฟอก ยังมีเถียงหน้าหน่อยเคยมานอนเล่นอยู่ จูงกล้วยไป ไอไปบ้านนี่ยังไง บ้านตาแท่น ย่ามโรงเรียนกันเขาจ้างเศร้าบาท ว่ายี่สิบกิโลเด้อ โอเคครับ เดี๋ยวขึ้นข้างใหญ่กัน ครับ ซ้ายมือที่เห็นป้ายเป็นปั๊มปตทคือ เดี๋ยวนี้เปิดเปิดให้บริการแล้วถือว่าโดนจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด อ่าซ้ายมือนะครับ ยังเห็นซากซากซากปลักหักตั้งกันก็เปิดแต่ปั๊มนะ อ่าซ้ายมือเลย <laughs> นี่ก็คือประตูนะครับ มันผือขวามือก็ไปทาง ไปไหนวัดซาตาทวดไปบ้านโน่นนี่นั่นเนาะ นั่นอยู่เขตบ้านผือใหม่อ่ะ แต่ก่อนเป็นบ้านผือเดียวบ่มีบ้านผือใหม่เด้อ หลวงคนก็มาเฮ็ดถนนหนทางให้ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันร้านก้อย ภูมิสรัน รถตรวจการทหารเขียวกับแดนไป ก่อนว่าน้องเมกแล้วครับเนี่ยแล้วข้าวขึ้นภูมิสรันแล้ว กลู ละคันไทยมุ่งฝึกลบ ให้เจนจบยุทธวิธีทั้งหลาย ไว้ประหารศัตรูผู้กำกลาย ผู้ก่อการคิดลายต้องทำลายมัน ถึงแล้วครับสลันเลี้ยวขวาไปน้ำตกภูละออไปสันโลเกียรติขุนหาญได้เบิด ทั้งหลายเป็นตลาดได้เลยเบิ่งแวะขายก้อยร้านก้อยว่าหนีก่อนหมู่ได้ล่ะ ยังเปิดบ่ <laughs> แต่สิบ่เรามากินก้อยเที่ยง ว่าเที่ยงแล้วเปิดว่าร้านหมอนะเนี่ย ยัง คือบ่เห็นเมียเห็นเมียเปิดอยู่เว้ย ไปบ่ใกล้ๆก็ได้วะ นะครับ ขึ้นตรงไปเขาพระวิหารที่สัตตโส เลี้ยวซ้ายมือจะไปสองทุกชัยไปภูสลั่นเอ้ยไปน้ำยืนจุดมุ่งหมายผมคือน้ำยืนนะครับ หาน้ำยืนเนาะ แต่ว่าถ้าสิแวะนี่หาหม่องกินก่อนให้กินลาบก่อน ขึ้นไปประมาณสิบกิโลเขาวิหาร อันโน่นนรงค์โน่นขาขาดคือทั้งนั้น บ้านโน่นขาขาดเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นบ้านโน่นนรงค์ น่าขายก่อยมีหม่องนั่งเลย ฝนตกมันเปียกนี่นะ เดี๋ยวหาร้านขายยา โอเคครับคลิปนี้ยาวเนี่ยก็ให้ความสนุกสนานและบันเทิงเริ่มจากจุกลู่ ว่ามาบ่ถือร้านเพิ่นว่า มันมีหลายร้านเด้บอกบ่ถือบอกชื่อร้านแล้วบ่ถือ ก้อยขมหกแซ่บ ใช่จับต้มหรือเปล่า ตา หลังจากไปดูเบ็ดแล้วไปได้ปลาดุกหนึ่งตัวนะครับวันนี้ก็จะมา ดูเขาดัก แพครับออกมาจากประตูน้ำตรงนี้มันจะพังแล้ว เห็นเมื่อคืนทีมงานที่ไปนั่ง คัดปลาซิวนะครับเขาบอกว่า เขาดักไว้ตรงนี้เยอะ เขาก็มาดูครับ แต่เจ้าของไม่มาครับ ผ้าขาดเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับ ดูทีมมาพังมานู่นแล้วครับ ผ้าขาดเรียบร้อยแล้ว แบบนี้ยังไม่เหลืออะไรครับ น่าจะใช้ขาดแล้ว ขาดแล้วแน่นอนครับ โอ้ยดีจนดินดูดเลย นี่มันจะไปได้อะไร ไม่เหลือ อาหารพิเศษนะครับนะครับอันนี้ก็ ปลาซิวที่เราไปลักยามตรงของชาวบ้านได้ ชาวบ้านก็ทอย่อยถอนโตลงมาเลยครับบางคนเข้ามาซื้อของในบ้านเขาก็ปิดร้านค้าหลายล่ะ บางคนมานอนอยู่ปั๊มฝนตกห่ำก็มี เพราะว่ามันจะยิงกันปะทะกันอยู่แนวลวดหนามเนาะทหารพรานที่ ไปคุมกันทหารเกณฑ์มา เอาลวดหนามมาวางถ้าบ่มีการคุมกันไผสิกล้าแบก ลวดหนามไปวางครับ ยิงมากกับสวนกลับธรรมดานะครับแต่ว่านายเขาก็ ปิดข่าววัดปีนะครับ แค่บ้านก็เที่ยวได้ถามมาลงมาซื้อปูปลามาซื้อ เหล้าขาวซะว่าง่ายๆซื้อเสบียง ก็ผมว่าไม่นานครับไม่นาน กินกันไปครับอาหารของทัพต้องเดินโดยท้อง นี่ครับเดี๋ยวว่าซิ่วเป็นอาหารเสริม ยอดเจ็ดคนเจ็ดคนก็แกงไก่ไปแล้วนี่เป็นอาหารเสริมแต่ไก่ดีหมกนะครับแต่ฝนตก สร้างควรมัน โอ้เอาโอเคครับใส่เครื่องไปเลย มันบ่หอมคือหมกเด้ แต่ถ้าหมกไว้ตองปิ้งปิ้งเอาเนี่ยบ่ ทุก เขา ว่าที่ใส่บักพริกหลายๆ มันคือหยังเนาะ แป้งนัว แป้งนัวนี่ ขาดบ่ได้ ด้วยน้ำปลาแดก ที่เด็ด ใส่ลาย ครับจะใส่น้ำอ้อหนึ่ง กับผักอีตูเนาะโอเคครับ ง่ายๆบ่มีหยังหลายฟ้าว ได้คุมกันพวกว่างรดน้ำแล้วนี่เวลาบดนครับ ใส่ตูใส่ก่อนใส่หลังมีค่าเท่ากันนะ ใส่ไปก่อนแล้ว เปื่อยนี่นี่แหละกินนี่นี่นี่เป็นหยัง ใส่ดองไปนั่น อืม ต้นเอิญมกหมอ เรียกว่าสูตรข้านครับ สูตรดีดีคือห่อไปตอง หอม โอเคครับ พูดแล้วครับนี่สุดยอดให้ความหอม เนี่ยทำมกนี่แห้งจีจังมันน้ำมันจะแห้งนะครับมันมีน้ำหอมใบตอง เนาะ ยังว่าสองโมง เออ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 เดี๋ยวมกนี่กัน ไปกินเที่ยงโอเคโอเค เล็กหน่อยส่งสัญญาณมาเลยครับ โอเคครับไปเจอกัน เจอกันรอบหน้านะครับรักษาสุขภาพด้วยทุกคนนะครับ หวังว่าเราได้เจอกันอีกแน่นอน ทุกลูก